เอาของแล้ว FC จะเอาปลาน้ำปลาร้าแล้ว
เราจะไม่ให้ตกค้างนะ เร่งมือเร่งมือทุกคน
เร่งมือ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 
ไปให้หมดไปให้หมด
อะไร ยาว
อ่ะ
สองขวดมันลงเหลว
มันหลงเหลงหลงเหลง
สองขวดเหรอ
เออ
โอ้สองขวดไม่คุ้มนะเสียดายค่าส่ง FC เอา6 ขวดไปเลยคุ้มกว่า6 ขวดส่งฟรี6 ขวดส่งฟรี
นี่
ตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่พี่เอาออกเลยโทรศัพท์เอาไหม
ครับสวัสดีครับ
เราก็ต้องให้เล็กก่อนให้เลย ต้องเสือทำไมทำไวจัง
แจกน้ำปลาร้านี้
ก็เดี๋ยว FC รอไงถ้าไม่ทันเที่ยง
5 คลิป
FC จะรอนะ จะข้ามไปอีกวันหนึ่ง
เออมันจะข้ามไปอีก
ได้มันจะข้ามไปอีกวันหนึ่งเลย ต่อไปไปที่ไหนครับ ไปที่สมุทรปราการ แดงสามส้มสาม
ของค่อยมันติดมือเลยของค่อย มันเลย มันไม่ยอมออก
เป็นหัวแท้น่ะได้
มันเหมือนกดดันอะไรสักอย่างเลยเนาะ เวลาเขาทำแล้วมันดูมันแปลกๆของเขาแล้วมันติดมือเลย ไม่ทำเร็วไม่ได้เลย ทั้งที่ใจก็อยากเร็วอยู่ ทำยังไงมันถึงจะเร็ว แอนทำก็ดูมันง่ายง่ายเสือทำยิ่งง่าย
ไม่ได้เป็นคนมือเดียวเหมาะกับการเข้าป่าหาเห็ดไง
หืม
ไปบ้านขอแสบเลย แปะแปะอะไรนั่นแหละ
บับเบิ้ลบับเบิ้ล
บับเบิ้ลบับเบิ้ลบับเบิ้ล
เรียกถูก
แตะแปะแตะแปะ
อ้าวบับเบิ้ลเรา
โอ้ไปเร็ว
แดงสาม
โอ้ โอ้
ส้มสาม
ไอ้มันยาวเกินไป
การตัดเอาเสียดาย
ตัดออกค่อยก็ยังตัดออก ดีไม่ดีก็มาพันนิ้วตัวเองอยู่นี่ละ
อ๋อค่อยรู้ได้ไงหัวค่อยเนี้ยแม่ดาคลิปที่สามทำไปทำไป
ฮะ
มันบอกดีด้วยนี่แหละมันพันนิ้วนี่แหละมันไม่ยอม
เกิดอะไรขึ้นกับแม่ดา
เขาจะบอกว่า แม่ดารู้ตัวแล้วว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
เหยียบเลี้ยงวัวเหรอ
<laughs> เป็นยังไงบ้างเนาะบุญเหลือบุญรอดเนี่ย
รอก่อนเด้อแม่กำลังแพ็คของอยู่
เออใกล้เสร็จแล้วเราไป ไม่อยากไป
อยู่น้ำก็รอหน่อยเด้อ บุญเหลือบุญรอด
เดี๋ยวน้ำก็อดเอาแต่ ยัง
ยังรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อีกสามกองอีกสามกอง อีกสามกอง
ข้างในก็มีนะคะ ข้างในก็มี อ้าวบินค่อยปิวหายไปไหนแล้วเหรอ
อ้าวเสร็จแล้วเสร็จ
อ๋อเครื่องในเป็นของอย่างอื่น ที่ไม่ใช่น้ำปลาร้า
อ้าวอย่าบินหนีสิ
เขาไปดูมีข้างในไงปุ๊บก็บอกเขาไป
เอา
อ้าว แล้วมันแย่งกัน
เอา
ข้างในก็มีนะคะ
เอาของเข้ามาหน่อยสิ มันแย่งกัน
นะสมุทรปราการบางพลีบางพลี ไปสมุทรปราการบางพลี ต่อไป ไปไหนต่อครับผม เขตธนบุรีตลาดพล
เอค่อยไปส่งเอง
ู
ตลาดพล
เดี๋ยวให้ปัจจุบันไปแวะส่งก่อน
ู
ตลาดพลูก๋วยน้องผู้ชายอร่อย
ตลาด เราไม่ใช่เหรอ
ใช่ตลาดพลู
ขนมกุ้ยช่ายที่เขาทำ
อ๋อที่เขาออกทีวีบ่อยๆเขาขายมา
เออ
ขนมกุ้ยช่ายนะคือเขาทำทอดอะไรนะ
30-40 ปีแล้ว
ใบ
ใบกุ้ยช่ายมา
ใบกุ้ยช่าย
ไม่ใช่
ผสม
บอกไม่ใช่
ผักแป้น
แป้งใส่เครื่อง
ใบอะไร
เขาเรียกผักแป้น
เออเขาก็ว่าผักแป้น
อ๋อจริงเหรอ
เออเขาก็เรียกอันเดียวกัน
อ๋อผักแป้นเหรอที่นี่เรียกผักแป้น
อันเดียวกันเลย
เออ ไอ้กุ้ยช่ายหรือผักแป้นเรียกได้
พอดี
เวลาทำไปมันไม่สวย
เป็นจังไหน
เวลาเร่งแล้วมันไม่สวยเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
ฮะ
นี่กล่องที่สี่แล้วนะของค่อยเนี่ย
อืม ค่อยเวลาทำแข่งค่อยไม่ได้เลย
เกิดเป็นอะไรกับแม่ดา
กดดันมากเลยท่านผู้ชม
ตกรอบเลย
เอา ไปแล้ว
เห็นไหมเขาไปเสร็จแล้วค่อยยังไม่เสร็จ
นั่น
โอเคนะคะก็
เลย มันก็ติดอยู่ในมือนี่แหละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไหนหันหัวขึ้นหรือหันหัวลง อ่ะ เย
ไหนบับเบิ้ลมีดไหมบับเบิ้ลอยู่ไหน
้
อย่าลืมติดกันกระแทกไอ้หน่อยเด้อกันกระแทกดาด้ายังไม่ได้ติด
ดับเบิล กันกระแทกอยู่ซิเลอร์
สติกเกอร์สติกเกอร์สีแดง
อยู่กับป้าไทยบ้านอยู่กับป้าไทยบ้าน
สติกเกอร์อยู่ซิเลอร์
บับเบิ้ลมาบับเบิ้ลมาแล้ว
ไหนบับเบิ้ลอยู่ไหนหาไม่เจอ
นี่ไงการกระแทกดาด้านี่
มามาเลยบับเบิ้ลมาบับเบิ้ลมา
โอ้กันกระแทกอยู่นี่เองโอ้ใหญ่กว่าเก่าอีกเนาะ แปะตรงไหนก็ได้เนาะ
จ้า
ชอบตรงไหนก็แปะตรงนั้นอย่าแปะตูดนะ
อย่าไป ไปแล้วรอบแรก ขนขึ้นรถเรียบร้อย มันก็เป็นวินาทีกดดันมากเลยค่ะเนาะ ไปดูรถไปดูรถไปดูรถ
เดี๋ยวนะถือไปเลยพี่นะฝากด้วย
ไปดูรถไป
ไปเยี่ยมไปสวัสดีพนักงานเขาหน่อย
มืดมากเลยกล้องใครไม่รู้กล้องอะไรไม่รู้มืดมาก เดี๋ยวไปดูดิไปดูดิ ตอนนี้ไปซีนะคะมาขนไปแล้ว
เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ยังกดไม่หมดยังกดไม่หมดอยู่
ฝากหน่อยฝากหน่อย
มา
อันนี้นี่ของปัดไรบ้าน
นี่นะคะ FC นี่นะโอ้โหเกือบเต็มเลยเกือบเต็ม
โอ้โห เดี๋ยวเอามาใส่
ตอนนี้ก็กำลังแพ็คอยู่อีก 2-3 กล่องนะ FC กดดันมากเลยค่ะตอนนี้กดดันมากทีมงานเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะเริ่มตั้งแต่8 โมงกว่านะทุกคน เข้ามาก็เป็นช่วยกัน มาแล้วมาแล้วปุ๊กับระเบิดขวดมาแล้วปุ๊ โอ้โหปุ๊อะไรสู้ปุ๊ปุ๊สู้ปุ๊สู้
ไม่รับสาย
เอาป้าตาบ้านเร็วเร็วเร็ว
ยอดเลย
นี่นะทุกคนสุดยอดมาก เอา
มีอีกไหม
ทำไมเดินอย่างนั้นทำไมเดิน
รองเท้าไม่ได้ใส่รองเท้ามีอีกไหมมีอีกไหม
เดี๋ยวมาก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยนะทุกคน อ่ะ
เดี๋ยวกล้องเสือล้มอีก
ไก่จะหมดยังหมดยัง เอาไก่หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วค่ะหมดแล้ว พนักงานก็น่ารักมากเลยนะคะช่วยยกนะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยเต็มคาราเบลรอรับความอร่อยความนัวถึงบ้านได้เลยนะจ๊ะ อะไรเสือเป็นไร
ล็อตแรก
สวัสดีค่ะ